พอรถเครื่องคล้อยหลังไปได้นิดเดียว กระสุนนานาชนิดก็ประเคนใส่หูดับตับไหม้ สาวใหญ่รับเคราะห์ตกเป็นเหยื่อเดนสังหารส่วนเป้าหมายกลับคลานหนีตายรอดไปได้ราวปาฏิหาริย์ ถล่มอาก้าปลิดชีพพ่อค้าไม้อิทธิพล ขณะควบรถตามน้องชาย มือปืนซุ่มรอที่กระหน่ำยิงตลบหลังน้องสาวไม่รู้อิโนอิเน่ดับดิ้นคารถ เสี่ยคลานหนีหากระสุน ไล่บี้ยิงไม่เลิกอาศัยดวงเฮงรอดบุดหวิดตำรวจรับแจ้งส่งทัพตำรวจอารักขา หวั่นตามถล่มซ้ำ เฉาะประเด็นคาดผลประโยชน์ค้าไม้ ก่อนหน้าเพื่อนสนิทถูกลอบฆ่า อาจเป็นเหตุผลเดียวกัน เรื่องของความแค้นเป็นเรื่องที่มีการลงเอยกัน ด้วยการสูญเสียแทบทั้งนั้น เมื่อฝ่ายนั้นแค้นฝ่ายโน้น หมายจ้องเตรียมเล่นงานเต็มที่ ใครเผลอ แน่นอนย่อมตกเป็นเหยื่อ แต่ใครเล่า จะยอมโง่เป็นเหยื่อให้เขาเถือเขาไถ มนุษย์สิบมือสองเท้าเท่ากันจะงอมืองอไม้อยู่ได้อย่างไร ฉะนั้นการล้างแค้น จึงเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นไม่มีการสิ้นสุดใครตายก็ถือว่าเป็นกรรมคนที่อยู่ก็จับปืนจับดาบฆ่าฟันกันไป ครับ เรียกได้ว่า ไม่ว่ามุมใดในโลกใบนี้ก็ตาม การเข่นฆ่าล้างโคตรก็มีให้เห็นกันประจำอยู่แล้วแม้เมืองไทยเป็นเมืองแห่งพุทธศาสนาก็ตามเถอะ การฆ่าฟันกัน ก็ดูจะเป็นของธรรมดาไปเสียแล้วไม่ต้องดูอื่นไกลและรายการฆ่าล้างแค้นอีกรายหนึ่งที่เราจะนำมาเล่าดังต่อไปนี้ก็เช่นกัน เหตุการณ์นี้ ได้เกิดขึ้นในท้องที่อำเภอประทิวจังหวัดชุมพรเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ใครตายและตายเพราะอะไร ลองมาติดตามรายละเอียดดังต่อไปนี้ หลังจากกลับจากเยี่ยมนางหนูผู้เป็นแม่ ที่โรงพยาบาลประจำจังหวัดชุมพรเรียบร้อยแล้ว นายประเสริฐชิดรัฐา จึงบึ่งรถยี่ห้อฮอนด้า ขนาดหนึ่งร้อยซีซีสีเลือดหมู ของนางอุรินผู้เป็นน้องสาว แวะมาหานางลำจวนผู้เป็นพี่สะใภ้ที่ตำบลสะพลี อำเภอปะทิวจังหวัดชุมพรทันทีที่มาถึง พี่จวนไอ้สิทธิ์อยู่หรือเปล่า นายประเสริฐร้องถามนางลำดวนสาวใหญ่ ถึงนายวิสิทธิ์น้องชายซึ่งทำงานอยู่ในเขตป่าไม้จังหวัดสุราษฎร์ธานี ซึ่งในช่วงเวลาดังกล่าวได้เดินทางกลับไปเยี่ยมบ้าน ไม่อยู่หรอก ไง มีธุระอะไรล่ะ ไม่มีอะไรหรอกพี่ นี่ว่าจะชวนไอ้สิทธิ์ไปกินข้าวด้วยกันเห็นมันบอกว่าอีกไม่กี่วันก็จะกลับสุราษฎร์แล้วนี่ อ้าวหรอ โน่นเห็นมันจะไปกินอะไรที่ร้านคาบาน่าลองตามไปดูสิมันคงไม่ไปไหนหรอก เดี๋ยวผมตามไปเองว่าแต่พี่จวนอย่าเพิ่งกินอะไรซิก่อนล่ะ เดี๋ยวมีการฉลองกันนิดหน่อย นายประเสริฐได้ร้องบอกกับนางลำจวนก่อนกลับรถเตรียมบึ่งออกไปหานายวิสิทธิ์ที่ร้านคาบาน่าทันที แต่ทว่า พี่เสิร์ชรอก่อนเดี๋ยวฉันไปด้วยคน นางอุรินร้องเรียกนายประเสริฐผู้เป็นพี่ชาย เพื่อขอซ้อนรถกลับบ้านด้วย ซึ่งนายประเสริฐหาได้ปฏิเสธไม่ มามาจะไปก็เร็วนี่ใกล้จะค่ำอยู่แล้วทางยิ่งเปลี่ยวอยู่ด้วย สักครู่หนึ่งรถมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าสีเลือดหมู จึงนำสองพี่น้องไปตามทางแคบเพื่อออกสู่ถนนใหญ่ สองข้างทางเป็นป่าโปร่งแซมด้วยพุ่มไม้รกทึบเป็นบางช่วง ยิ่งอากาศยามเย็นดูขมุกขมัวด้วยแล้วบรรยากาศดูไม่น่าไว้ใจเท่าไหร่ นายประเสริฐขี่รถเครื่องของน้องสาว วิ่งมาด้วยความเร็วปกติ ตารีจดจ้องไปตามแสงไฟของรถ ที่สอดส่องไปยังทางเบื้องหน้าจักจั่นเรไรร้องเสียงแซ่เหมือนเสียงมโหรี อีกสี่สิบเมตรเท่านั้น ก็จวนจะถึงบ้านของนางทรัพย์ ป้าของนายประเสริฐแล้วสองพี่น้องยังคงคุยกันไปตลอดเส้นทาง ขณะนั้นสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดก็อุบัติขึ้นจนได้ เปรี้ยง เปรี้ยง เสียงปืนดังตามมาทางด้านหลัง เฮ้ยรินหมอบตัวเร็วระวังกระสุน นายประเสริฐร้องบอกน้องสาวเสียงกระเส่า เสียงมัจจุราชไล่หลังมาไม่มีท่าทีว่าจะหยุดหย่อน เปรี้ยง เปรี้ยง เป็นเสียงปืนดังเป็นชุด แม้นายประเสริฐจะอาศัยความชำนาญในการขับขี่หลบหลีกละอองกระสุนที่ปลิวว่อนอย่างสุดความสามารถแล้วก็ตาม แต่เคราะห์กรรมก็สังเวยใส่นางอุรินน้องสาวขึ้นมาจนได้ โอ้ย เสียงนางอุรินตะเบงเรียกร้องลั่น ใช่นางถูกพิษกระสุนเข้าให้แล้ว รินทำใจดีๆไว้ริน กระสุนปืนดังตามหลังมาอีกระลอกรถเครื่องส่วนเซ กระทั่งล้มลงข้างทาง ร่างอันอ่อนระหวยของนางอุรินก็ปลิวไปตามแรงเหวี่ยง นายประเสริฐจะโผล่เข้าไปหาแต่กลุ่มมือปืนกลับสาดกระสุนใส่ไม่มีการยั้ง เลือดสดๆไหลพลั่งพลูออกมาจากข้อศอกและหน้าแข้งขวา นายประเสริฐพยายามคลานหนีตายไปยังบ้านของนางทรัพย์ผู้เป็นป้า เสียงปืนตามไล่หลังสักพัก จากนั้นจึงเงียบสนิทลงกระทั่งเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที วันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ดาบตำรวจสุจินต์เกิดเขาทะลุหัวหน้าสถานีตำรวจภูธรตำบลสะพลี อำเภอปะทิวจังหวัดชุมพร ได้รับแจ้งจากพลเมืองดีว่ามีเหตุยิงกันตายและบาดเจ็บ บริเวณหน้าบ้านเลขที่ ยี่สิบเอ็ด หมู่ แปด ตำบลสะพลีอำเภอปะทิวเมื่อทราบดังนั้นแล้ว ดาบตำรวจสุจินต์จึงวิทยุต่อไปยัง พันตำรวจตรีธนนท์ปิยรัตน์สารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรอำเภอปะทิวซึ่งกำลังทำหน้าที่เป็นนายร้อยเวร ในขณะเดียวกัน ทันทีที่ทราบเหตุพันตำรวจตรีธนนท์จึงได้รีบรายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบตามลำดับชั้นจากนั้นจึงเดินทางไปยังที่เกิดเหตุ พร้อมด้วยพันตำรวจโทวีระบริบูรณ์ รองผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดชุมพร พันตำรวจโทเกรียงศักดิ์หนูสัง สารวัตรใหญ่สถานีตำรวจภูธรอำเภอปะทิว ร้อยตำรวจเอกบุญเลิศแก้ววิหก รองสารวัตรสอบสวน พร้อมด้วยกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจ เดินทางไปยังที่เกิดเหตุทันที เมื่อไปถึงที่เกิดเหตุ ซึ่งอยู่บริเวณบ้านเลขที่ ยี่สิบเอ็ด หมู่สี่ ตำบลสะพลี อำเภอปะทิว จังหวัดชุมพร ซึ่งเป็นบ้านของนางทรัพย์ ชิดรัฐา ที่นั่นเอง เจ้าหน้าที่จึงพบศพนางอุริน ชิดรัฐา อายุ สามสิบหก ปี อยู่บ้านเลขที่ เจ็ดสิบสอง หมู่เก้า ตำบลนาทุ่ง อำเภอปะทิว จังหวัดชุมพร นอนตายอยู่ข้างรถจักรยานยนต์ ยี่ห้อฮอนด้าสีเลือดหมู ของนางอุรินนั่นเอง จากการชันสูตรพลิกศพพบว่า นางอุรินมีบาดแผลถูกยิงที่บริเวณกลางหลังห้านัด ทะลุด้านหน้าสองนัด นอกนั้นฝังใน และที่เท้าซ้ายอีกหนึ่งนัด รวมทั้งสิ้นหกนัด นอกจากนี้ บริเวณที่เกิดเหตุ ยังพบปลอกกระสุนปืนอาก้าจำนวนแปดปลอก กระสุนอาก้าสองนัด ปลอกกระสุนปืน เอ็ม สิบหก จำนวนสองนัด กระสุนปืน เอ็ม สิบหก จำนวนสองนัด ระเบิดหนึ่งลูก และไฟฉายขนาดสองท่อนจำนวนหนึ่งกระบอก เจ้าหน้าที่จึงได้รวบรวมเก็บของกลาง ไว้เป็นหลักฐานต่อไป นอกจากนางอุรินสาวใหญ่ผู้ตายแล้ว เจ้าหน้าที่ตำรวจ ยังได้ทราบจากปากชาวบ้าน ที่อยู่ใกล้บริเวณที่เกิดเหตุว่า ยังมีนายประเสริฐ ชิดรัฐา อายุ สี่สิบสอง ปี พี่ชายของนางอุรินถูกยิงได้รับบาดเจ็บอีกคนหนึ่ง ซึ่งชาวบ้านได้ช่วยกันนำส่งโรงพยาบาล ประจำจังหวัดชุมพรเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดดังกล่าว จึงเดินทางไปที่โรงพยาบาลดังกล่าว เพื่อทำการสอบสวนนายประเสริฐต่อไป เมื่อเดินทางมาถึง ปรากฏว่านายประเสริฐได้รับบาดเจ็บสาหัส ไม่สามารถให้การอะไรได้ทั้งนั้น ซึ่งจากการชันสูตรบาดแผลของคณะแพทย์ และเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วปรากฏว่า นายประเสริฐมีบาดแผลถูกยิงเข้าที่ข้อศอกด้านซ้าย เท้าด้านซ้าย และบริเวณหน้าแข้งขวา อย่างไรก็ตาม เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ส่งกำลังอารักขานายประเสริฐอย่างเต็มที่ หากรู้ว่านายประเสริฐรอดตาย ต้องย้อนกลับมาเล่นงานอีกแน่นอน จากการสอบสวนเบื้องต้น เจ้าหน้าที่จึงทราบว่า ก่อนเกิดเหตุ นายประเสริฐได้เดินทางมายังบ้านของนางลำจวน พี่สะใภ้เพื่อมาพบกับนายวิสิทธิ์ผู้เป็นน้องชาย ปรากฏว่านายวิสิทธิ์ไม่อยู่ นายประเสริฐจึงขับรถตาม โดยมีนางอุรินน้องสาว ซ้อนท้ายจากบ้านนางลำจวน เพื่อเดินทางกลับไปยังบ้านของนาง ซึ่งอยู่ระหว่างทาง ขณะที่รถแล่นจากบ้านนางลำจวนได้ประมาณ สี่สิบ เมตร เกือบจะถึงบ้านของนางทรัพย์ ป้าของนายประเสริฐอยู่รอมร่อแล้ว จากนั้นจึงถูกกลุ่มมือปืน ซึ่งคาดว่ามีอยู่ประมาณสามคนขึ้นไป ดักซุ่มเล่นงานจนกระทั่งนางอุรินถูกยิงรถจึงเสียหลักล้มคว่ำลงตายคาที่อยู่ข้างรถ ส่วนนายประเสริฐได้รับบาดเจ็บคลานหนีไปทางบ้านของนางทรัพย์ผู้เป็นป้า มือปืนตามไปยิงอีกหลายนัดแต่นายประเสริฐดวงยังแข็ง จึงรอดตายได้ราวปาฏิหาริย์ สำหรับสาเหตุการตามล่าล้างชีวิตในครั้งนี้ เจ้าหน้าที่ตำรวจสอบพบว่านายประเสริฐผู้บาดเจ็บมีกิจการค้าไม้ อยู่ในเขตอำเภอสระบุรี จังหวัดระนองมีการขัดผลประโยชน์ด้านการค้า กับคู่แข่งอยู่เสมอ ครั้งล่าสุด มีปัญหากับกลุ่มอิทธิพลเพื่อแย่งชิงความเป็นใหญ่ด้านการค้าไม้ ซึ่งจากการสอบสวนเจ้าหน้าที่ทราบว่า ก่อนหน้านี้เมื่อประมาณต้นปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เพื่อนของนายประเสริฐคนหนึ่งได้ถูกลอบยิงตาย ด้วยสาเหตุการขัดผลประโยชน์ด้านการค้าไม้ กระทั่งมาถึงคราวของนายประเสริฐแต่เดชะบุญนายประเสริฐกลับดวงแข็งกลับรอดปลอดภัยปล่อยให้นางอุรินน้องสาวซึ่งไม่รู้อิโนอิเน่ ปล่อยมารับกรรมไปด้วย ครับและนี่ก็คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในท้องที่อำเภอปะทิว จังหวัดชุมพร เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง พบกันใหม่โอกาสหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ